สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำคมเพลินๆ กับแคปชั่นสายเที่ยว เกิดมาทั้งทีใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ว่าแต่ว่าเราจะเที่ยวไหนดี งานไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เหนื่อยก็หยุดพักเที่ยวให้รางวัลตัวเองบ้าง การท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่น่าสนุก ได้ผ่อนคลาย ได้ทั้งการเรียนรู้กับสถานที่ต่างๆ อีกด้วย เที่ยวคนเดียวนั้นมันเหงา มาเที่ยวกับเราสิ พบกับความสนุก เพลิดเพลินและมีความสุขแน่นอน เที่ยวแล้วได้ความสุข เที่ยวแล้วได้ประสบการณ์ ได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ไปเที่ยวกันเถอะนะ ถ้าคุณเป็นสายเที่ยวจะได้ประสบการณ์ แต่ถ้าคุณนั่งนานๆที่เดียว มันจะพาคุณอ้วนและน่าเบื่อ เที่ยวอย่างไรให้มีความสุข กระเป๋าต้องหนัก จงวางความทุกข์ และสนุกกับการเที่ยวให้เป็น เริ่มต้นจากการที่เที่ยวใกล้ๆ แล้วค่อยไปเที่ยวไกลๆ จะเป็นการเรียนรู้พื้นฐานที่ดีเยี่ยม เที่ยวสองคนนั้นมีเพื่อนและอุ่นใจ ไปง่ายมาง่าย ตามสไตล์สองเรา เที่ยวเป็นครอบครัว อบอุ่นพร้อมมีความสุข เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ที่มีคุณค่ามากมาย เวลาไม่หยุดรอใคร ถ้าเรามีโอกาสก็จงปล่อยใจ ลองออกมาท้าทายสัมผัสกับโลกภายนอกบ้าง ท่องเที่ยวให้ไกล ไปให้สุดขีด ชีวิตคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เกิดมาเพื่อเดินหน้า ไม่ใช่ว่าจะหยุดอยู่ที่เดิม จงต่อเติมชีวิต ด้วยการท่องเที่ยวทุกที่ที่เราไปถึงได้ ชีวิตเราไม่ใช่ของใคร จงออกมาท้าทายโลกภายนอกที่สวยงาม เที่ยวไหนดี บ้านเมืองของเราหรือต่างประเทศ แต่ที่แน่ๆต้องมานั่งปรึกษากระเป๋าสตางค์ก่อนเดินทางนะ จะไปเที่ยวทะเลหรือคาเฟ่เชียงใหม่ดี มีทุกที่ความสวยงามในยามที่เราได้มองเห็น สถานที่ท่องเที่ยวมีทุกที่ สวยงามทุกๆฤดู แล้วแต่ว่าเราชอบที่จะเผชิญในรูปแบบไหนก็เท่านั้นเอง เที่ยวไหนก็ได้ ที่ไหนก็ดี ถ้ามันสามารถทำให้เรามีความสุขและผ่อนคลายได้ ก่อนจะเป็นสายเที่ยว จงเก็บเกี่ยวสตางค์ให้ดี มีเงินแล้วอุ่นใจ ดีกว่าเที่ยวแล้วมานั่งกลุ้มใจทีหลัง เที่ยวให้รางวัล เที่ยวหาประสบการณ์ที่ดีๆ เที่ยวแล้วมีความสุข สนุกกับชีวิตให้เป็น เส้นทางชีวิตข้างหน้า ถ้าเราไม่ออกไปหา แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีอะไร เกิดมาอย่าได้เสียเที่ยว จงเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาไว้ ในโลกออนไลน์หรือออฟไลน์ เที่ยวให้ครบวงจร เป็นครูสอนเราได้ทั้งนั้น ขอบคุณทุกๆการรับชม คำคมเป็นเพียงแรงบันดาลใจเพื่อชีวิตเท่านั้น ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ามีประโยชน์โปรดติดตาม เราจะมีคำคมดีๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย